สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเปิดงานสุดยอดผู้สูงอายุ 80 ปีชีวีมีสุข เวลา 16:08 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาไปยังสโมสรกองทัพบก ทรงเปิดงานสุดยอดผู้สูงอายุ 80 ปีชีวีมีสุขซึ่งกระทรวงสาธารณสุขจัดขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติผู้สูงอายุที่มีสุขภาพจิตดีรวมทั้งเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้ผู้สูงอายุและประชาชนทั่วไปตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลส่งเสริมสุขภาพอย่างต่อเนื่องอันจะส่งผลให้มีอายุยืนยาวและมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยได้คัดเลือกผู้สูงอายุที่มีอายุ 80 ปีขึ้นไปทั่วประเทศซึ่งมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ทั้งทางด้านร่างกายจิตใจใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอย่างเหมาะสมตลอดจนมีพฤติกรรมการดูแลสุขภาพในชีวิตประจำวันเป็นอย่างดีโดยมีผู้สูงอายุผ่านการคัดเลือกรวม 126 ราย ซึ่งการดำเนินงานดังกล่าวเป็นการสนองแนวพระราชดำริของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่เน้นสร้างนำซ่อมคือการส่งเสริมสุขภาพให้ประชาชนทุกกลุ่มวัยมีสุขภาพดีไม่เป็นภาระแก่สังคมอีกทั้งเป็นการเตรียมความพร้อมประชากรให้เป็นผู้สูงวัยที่มีคุณภาพ